สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นายเทพไทเสนพงศ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า ถ้าผมเป็นบิ๊กต่อจะฟ้องศาลปกครอง ถ้าผมเป็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกคำสั่งด่วนฟ้าผ่าเด้งเข้ากรุแบบนี้ผมจะทำอย่างไรซึ่งผมต้องขอออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้รู้จักพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นการส่วนตัวไม่ได้เชียร์ท่านแต่ที่ผมพูดเรื่องนี้พูดไปตามหลักการความถูกต้องอย่างตรงไปตรงมา เป็นสิ่งสมมุติถ้าผมเป็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ในลักษณะเอาใจเขามาใส่ใจเราเท่านั้น ขอเรียนให้ทราบว่าแม้ว่าตำแหน่งผบตรจะเป็นตำแหน่งอาถรรพ์ที่น้อยคนนักจะอยู่ครบเทอมก็ตาม แต่ในกรณีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เพิ่งขึ้นมารับตำแหน่งยังได้ไม่ถึงปีและคนอย่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไม่ใช่ตะเกียงไร้น้ำมันเป็นนกมีขนเป็นคนมีพวกแบ็คข้างหลังก็ไม่ธรรมดาแต่ทำไมคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจึงหาญกล้าทุบโต๊ะย้ายด่วนแบบนี้ หลายคนสงสัยว่าไปกินยาดีมาจากไหนหรือได้รับสัญญาณอะไรจากใครหรือไม่ ถ้าจะถามหาความผิดของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เมื่อเปรียบเทียบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะกรณีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยังไม่ถูกสอบสวนตั้งข้อหาหรือความผิดใดส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์สามารถอธิบายได้ว่ามีข้อหาไปเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์ แต่กรณีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์มีแค่พลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ออกมาไว้ชื่อนายพลอักษรย่อต่อเต่าเท่านั้นเหตุผลเพียงแค่นี้ต้องถึงกับโดนเด้งไปในทันทีอย่างนั้นหรือผมว่ามันไม่เป็นธรรมไม่สมเหตุสมผลกับการโยกย้ายแบบฟ้าผ่า ถ้าจะอ้างเรื่องความขัดแย้งของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งเป็นความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาจำเป็นต้องย้ายออกจากหน่วยงานทั้งสองคนนั้นผมว่ามีหลายหน่วยงานมีกรณีแบบนี้และถ้ายึดโมเดลของสตช.เป็นแบบอย่าง เชื่อได้ว่าหน่วยราชการหลายองค์กรที่ผู้บังคับบัญชากับลูกน้องขัดแย้งกันทะเลาะกันถูกย้ายกันหมดซึ่งเป็นแนวทางการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเกาไม่ถูกที่คัน ส่วนการที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนสามคนให้เวลาเพียงหกสิบวันสังคมกำลังตั้งคำถามว่าสอบข้อเท็จจริงในข้อหาใดความผิดใดและผลออกมาเมื่อไหร่เพราะคณะกรรมการชุดนี้เคยสอบข้อเท็จจริงกรณีการค้นบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มาแล้วจนถึงบัดนี้สังคมยังไม่ทราบผลของการตรวจสอบว่าเป็นเช่นไรและเมื่อได้รับแต่งตั้งให้สอบสวนกรณีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อีกก็อาจจะทำให้สังคมสงสัยได้ว่าเป็นการซื้อเวลาอีกครั้ง ถ้าผมเป็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผมจะไม่ยอมรับการออกคำสั่งโยกย้ายช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เพราะยังไม่มีความผิดใดๆจนถึงขั้นต้องโยกย้ายซึ่งเป็นการทำลายชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเองและวงตระกูลทำให้ชีวิตราชการมีตำหนิรวมถึงศักดิ์ศรีตำแหน่งผบตรอีกด้วย ถ้าเป็นผมจะขอความเป็นธรรมใช้สิทธิ์ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราวหรือว่ามีอะไรที่ลึกๆกว่านี้อันนี้ผมไม่ทราบครับ